แจกการ์ดฟินที่สุดในโลก ซึ่งพวกเขาไปแจกการ์ดให้กับพี่เบิร์ด นุก ทรงชัย แม็กอินชัย ซึ่งงานนี้ทำเอาสาวก้อยเผยความโมเมนต์ตื่นเต้นเมื่อได้เจอ เมื่อต้องแจกการ์ดให้กับพี่เบิร์ดในดวงใจของ โดยระบุการ์ดสุดน่ารักพร้อมระบุข้อความเป็นการแจกการ์ดที่ใจตื่นเต้นแรงที่สุดไม่ว่าเวลาผ่านไปนานเท่าไหร่ พี่เบิร์ดก็ยังคงเป็นที่สุดหล่อน่ารักที่สุด อบอุ่นทุกครั้งที่ได้เจอกับก้อยก็ยังตื่นเต้นไม่เปลี่ยน รอวันนี้รอแบบ รอบนี้แอบกอดพี่เบิร์ดไปหลายที พี่เบิร์ดบอกว่าดีใจกับน้องทั้งสองที่ได้มาวันนี้ เรามีกันนานแล้ว แต่วันนี้จะเป็นวันที่เราที่เราได้กันและกันอย่างเป็นทางการนะ ขอบคุณพี่เบิร์ดและพี่เล็ก พี่บุษบา พี่ก้อยและพี่แดงที่เมตตาเอ็นดูเราสองคนนะคะ ก่อนกลับพี่เบิร์ดบอกว่าพี่ได้ดูตูนเต้นปูหนีบอีปิในในรายการตลาดใจด้วยนะคะ ว่าแล้วพี่ตุพี่เบิร์ดก็ตื่นตื่นท่าพี่ตูนเต้นท่าปูหนีบอีปิและแน่นอนฉันตื่นเต้นตาม เป็นการเป็นการแจกการ์ดฟินที่สุดในโลกนะครับพี่เบิร์ดค่ะ